โอเคครับท่าแรกที่น้องมาร์คจะสอนก็คือท่าไถนะครับทุกคนไถต้องเอาเท้าที่ถนัดวางไว้ตรงนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
แล้วก็ไถไปแล้วก็บิด มา ถึงเวลาที่ทุกคนรอคอยครับ3 2 1โอเคก็สวัสดี FC ที่น่ารักทุกคนเลยนะครับคือวันนี้มีน้องๆทักมาให้ผมแบบชวนเล่นสเก็ตใช่ไหมทุกคนวันนี้ผมจะมาลองหัดเล่นสเก็ตนะครับทุกคนโดยการให้น้องคนนี้สอนครับ
สวัสดีครับชื่อมาครับ
สวัสดีครับนี่ชื่ออะไรนะครับ
มาครับผมชื่อมา
อ๋อแล้วคนนี้ชื่ออะไรครับ
ชื่อซานครับ
อ๋อน้องซานครับโอเคครับวันนี้น้องสองคนนี้จะมาสอนเราเล่นสเก็ตนะครับทุกคนป่ะเราจะไปเล่นสเก็ตเล่นนะครับ โอเคครับท่าแรกที่น้องมาร์คจะสอนก็คือท่าไถนะครับทุกคน
They say that she's not easy, no, she's really complicated, but that only makes it better, and it's got me so fixated. And I'm not the type to wait
มันต้องทำยังไงบ้างครับ
ว่าพี่บอลถ้าเตะบอลข้างไหนครับผม
ข้างขวาครับ
ขวานะครับพี่บอลต้องเอาขวานำครับ
อ๋อ
พี่บอลเอาขาขึ้นเลยครับ เอาขาขวาขึ้นครับพี่บอลก็
ต้องวางประมาณนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ครับเวลาพี่บอลไถ่นะพี่บอลต้องบิดขาครับ บิดขา บิดขาให้เป็นประมาณนี้พี่เนี่ย พี่บิด
อ๋อ
นั่นแหละครับ
ยังไงอะ
พี่ถ่ายไปเลยพี่เอาขาขึ้นก่อนอ่ะพี่ถ่ายไป นั่นแหละนั่นแหละพี่ โอเค
แล้วไงต่อ
แล้วพี่ก็บิดขาสองข้างเลย ถ้าพี่จะถ่ายต่อพี่ก็
อ๋อ
บิดขาหน้าค่ะ
ถ่ายต้องเอาเท้าที่ถนัดวางไว้ตรงนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
แล้วก็ถ่ายไปแล้วก็บิด มา ถึงเวลาที่ทุกคนรอคอยครับ3 2 1โอเค
นักรบย่อมมีบาดแผล
<laughs> โอเคผมน่าจะทำไม่ได้เดี๋ยวจะให้น้องอะไรนะ
มาครับผม
น้องมาร์คโชว์ให้เลยนะครับท่าไถ
แต่ก็ธรรมดา
เดินตามน้องเลยบุม โอเคครับต่อไปจะเป็นท่า ollie
They say that she's not easy, no, she's really complicated, but that only makes it better, and it's got me so fixated. And I'm not the type to wait.
มันต้องทำยังไงบ้างนะครับ
มันต้อง กระโดดไป
เฮ้ย เดี๋ยวไหนลองสอนพี่บ้างไหมได้ไหม มัน
ช้า
ได้ครับ เฮ้ย ทำได้ยังไงครับทุกคน อีกทีอะไรครับ เฮ้ยคือแบบเจ๋งสุดๆเลยครับทุกคนเดี๋ยวต่อไปผมจะลองทำให้ทุกคนดูมั้งนะครับ ต้องทำไงบ้างนะ
ขาที่ไถ
ขาที่ถนัด
เอาขาหลัง
โอเคครับอันดับแรกต้องเอาขาที่ถนัดวางไปข้างหน้านะครับทุกคน อย่างนี้ใช่ไหม อ๋อ <laughs> ประมาณนี้ใช่ไหมแล้วก็ โอเคครับต่อไปผมว่ารู้สึกปวดแขนเดี๋ยวให้น้องซานโชว์ให้ดูนะครับว่ามันต้องทำยังไง เยส เฮ้ยเขาทำได้ยังไงอะครับทุกคน
มันเป็นไปได้ไงครับทุกคน
มันเป็นไปได้ไงครับทุกคน โอเคครับทุกคนต่อไปก็จะเป็นท่า manual นะครับทุกคน
They say that she's not easy, no, she's really complicated, but that only makes it better, and it's got me so fixated. And I'm not the type.
มันต้องทำยังไงบ้างนะครับอ่ะ
เรียกว่าบอร์ดเราต้องวางอย่างนี้ที่ข้างขวาใช่ไหมแต่ว่ามาถนัดข้างซ้ายพี่จินตนาการว่าข้างซ้ายคือข้างขวาแล้วกัน
ครับผม อ๋อ โอเค
พี่ไปใช่ไหมเหมือนพี่
ซ้ายเป็นขวา
ollie เลย ollie แบบเมื่อกี้เลยแต่พี่เหยียบหลังค้างไว้
อ๋อ
แล้วทำให้ตัวเรามันกึ่งกลางกับบอร์ด
แล้วคือมันจะแบบเหมือนยกล้ออย่างเงี้ยนะ
ใช่เหมือนจะล้อเลยอะ
อ๋อโอเคครับ
ลองเลย
ได้ มัน ขาขวามาอย่างงี้กันใช่ไหม
ใช่ครับขาขวาแบบนั้นแหละครับแล้วพี่ก็เหยียบหลังเลย จริงนะพี่ระวังยกล้อ เหยียบหลังเลย
อ๋อเหยียบหลังนี่เหรอ
นะครับแบบนั้นแหละ
อ๋อแล้วเดี๋ยวเราก็แบบจะถลายไปแล้วทำอย่างงี้ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
พี่จะโชว์ความโหดให้ดู3 2 1เอ้ยเดี๋ยวมันต้องยังไง
ถ่ายพี่ถ่ายไปเบาๆก่อนเลย
อ๋อ อ๋อถ่ายก่อนแล้วก็บิด
ใช่ปิดแล้วก็
Yeah, she's got some nice long hair and you know that she's a bad chick.
อ๋อ โอเคดูนะทุกคน
All the boys stare, can't help it, it's a habit. Clothes that she wears, short skirt and a jacket.
เจ็บไหมพี่เบิร์ด อีกรอบครับพี่อีกรอบ ขออีกรอบขออีกรอบให้เด็กๆมันดู
ให้เดี๋ยวดูเหมือนกูมาทรมานนะ ครับ ปั๊บปั๊บ เฮ้ย โอ้โห ไม่เป็นไรครับโอ้โหเหมือนแบบชีวิตกูต้องมาทรมานอะไรอย่างเงี้ยทุกคน กลับไหม ผมรู้สึกแบบท้อมากครับทุกคนโอเคเราจะให้น้องน้องอะไรนะน้องมาร์ค ต่อไปเราจะให้น้องมาร์คโชว์นะครับว่าท่าเขาเรียกว่าท่าอะไรนะ
เป็น
manual มันเล่นไงมาน้องมาร์คโชว์เลยครับ เฮ้ย โอเคครับทุกคนท่าสุดท้ายนะครับทุกคนก็คือท่า tic tac นะครับทุกคน
They say that she's not easy, no, she's really complicated, but that only makes it better, and it's got me so fixated. And I'm not the type to wait around, I've never.
มันต้องทำยังไงบ้างนะครับ
ก็ เหมือนเป็นนวดเลยครับพี่ สมมติอันนี้ขาขวา
อ๋อ
พี่ก็เทียบขาหลัง
ปั๊บ
พยายามบิดเข่าซ้าย
บิด
ขวา ซ้าย
อ๋อ
เราจะไม่ต้องถ่ายไงเพราะว่าบอลไปข้างหน้า
อ๋อไม่ต้องถ่ายคือบิดบิดบิดซ้ายบิดขวา
ครับผมลองครับ
นะครับ ดูนะครับทุกคน นี่ทำยังไงบ้างนะครับ
เหยียบหลังแล้วพี่ก็พยายามบิดเข่าขึ้นไม่แรงไม่แรงให้ไปกับ นี่ครับเหยียบหลังนิดหน่อยครับเหยียบหลังนิดหน่อยก็บิดไปเลยบิดเข่าไปแล้วซ้ายขวาอะไรพี่นั่น
เฮ้ย โอ้โห คือแบบตอนนี้ก็แบบรู้สึกเจ็บนิดนึงนะครับทุกคน แต่คือแบบไม่เป็นไรนะครับทุกคน ต่อไปผมจะให้น้องมาร์คโชว์เลยดีกว่า
ครับผมจัดไปครับ
ไปน้องมาร์คโชว์ ดูนะครับทุกคน Oh my god! โอ้โห โอ้โห มันเป็นไปได้ยังไงครับทุกคน ก็คือแบบ skill การเล่นของน้องเขาแบบโหดมากอะครับทุกคน ผมว่าต้องขอตัวลาไปก่อนดีกว่า ผมรู้สึกแบบอายคนมากเลย ดูถ่ายรอบๆ
ต้องเนี่ย
ก็แบบดูคนนะครับ คือแบบผมเล่นล้มแล้วแบบอายเด็กมากเลยทุกคน โอเค เดี๋ยวฝากช่องหน่อยครับ ชื่ออะไรครับ
MAK.Z. ครับผม
โอเคครับ ถ้าเกิดใครสนใจก็อยากเล่นสเก็ตบอร์ดสามารถไปติดตามน้องเขาได้นะครับทุกคน
มีขายพวกสเก็ตบอร์ดด้วยครับ
โอ้โห มีขายสเก็ตด้วยนะครับทุกคน โอเคครับทุกคนก็จบไปแล้วทุกคนสำหรับคลิปเล่นสเก็ตบอร์ด ถ้าเกิดน้องๆชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้พี่การทำคลิปนะครับทุกคน ถ้าเกิดน้องๆอยากให้พี่แบบทำคลิปอะไรต่อสามารถคอมเมนต์บอกด้านล่างได้นะครับทุกคน ไว้เจอกันคลิปต่อไปครับทุกคน บ๊ายบาย